ส
ส
วัสดีค่ะ
วัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง ส่งให้ดูค่ะ ก
กิิน
น
วันนี้มีเมนู ตำหมูยอใส่
ห้อย
หอยแมงภู่แล้วก็ใส่ไหลบัวไหลบัว
ให้นางลม
อืม อืม ของอีคิว
ฮากุ
กินอะไร
ไม่ต้องพูดหรอก อย่ามามา
ยำมาม่า ผักของเราก็จะมี แตงกวาแล้วก็ชะอมแล้วก็ ผักกาด
ป้าป้า
ไอ
เอาน้ำข้างนอกให้หน่อย
อะไรก็แล้วเนี่ย
น้ำองุ่นอ่ะองุ่น
ผักผักนอก
ผักนอกผักใน
ผักนอกบ้านเฮาเนาะ
มันโดน
ขนมจีนก็ ขนมจีนส่งแม่ลูกพากิน
อือหือ
นี่
น้ำเอาเอาก็ได้
ของแม่ลูกพากิน
สวมแม่ลูกพาสวบเข้าไปภาษาอีสาน
อืม เนาะ
อืม
อืม
ส่วงแม่ลวกพาสวบ วางหน่อยวางตรงนี้นะ
อืม ผักชะอมกะ
อืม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 
ผักอัน ไว้แก้ร่างเนาะวันนี้
โอ้ my god แม่
อืม อืม
ลิปออก โอ้ my god โอ้ย ขอดูก่อน ปุกปาก ปากหายเลยอ่ะ เช็ดก่อน เป็นรอยเลย
อืม
เช็ดหน่อยนะ
ไม่รู้
แม่ดูไว้นะว่านี่ของหนูทางนั้นของแม่
อืม เหรอ
อืม สวัสดีครับพี่ดา
ขนมจีนสองแม่ลูกพากินก็ยังขายอยู่เหมือนเดิม
สั่ง แล้วช่วงนี้ก็ไม่ทำคลิปเพราะว่าไม่มีเวลา เนาะ ชีเนาะ อ่าส่วนเรื่องคลิปเราอาจจะลง ห้าวัน เกินสองวันก็หยุดใช่ไหม
อืม
นั่นก็คือ วัน วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ก็คือห้าวันนี้จะทำ คลิปแล้วก็ วันที่ จะวันเสาร์ วัน วันวันวันอาทิตย์เราก็จะไม่ทำ เพราะว่าจะไว้พักผ่อน ไม่บอก แต่วันเสาร์แม่เราก็ไม่ได้พักผ่อนเพราะต้องไปงาน แม่ก็ไม่พูดอะไรเลย
อืม ก็ให้หนูพูดไง
อืม ไม่ก็พูดแบบอืมอาอะไรหน่อยนะ
อื ม
อ่ะ
อืม อืม มีสัตว์ประหลาด
อืม อะไร
สัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาดเข้าห้อง จับปมปิงปิงปองปิงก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 ง อืมอืมอืม อืม ดีดี อ่านังอืมนัง อุ้ยตะกี้กล้องไม่โฟกัสเลยอะ
อืม
ตะกี้อะ มันเป็นไงแม่นี่สมมตินี่คือภาพใช่ไหม
อืม
มัน
เบอร์ใช่ไหม
มันหนึบหนับอย่างเงี้ยแล้วก็เบลอร์มันเบลอเบลอ
อ๋อ
นนนะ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  เคี้ยวไม่ได้อะตอนนี้ปวดปวดฟันค่ะ
อืม
ตอนนี้ปวดฟัน
ทำไม
ไม่รู้
มันจะหายอีกแล้วเหรอ
คนนี้ก็หมดแล้วไม่ใช่หรอแม่
นะ อ่ะ
หมดแล้วไม่ใช่หรอ
หมดแล้ว
แล้วเรื่องฝั่งเนี้ย แต่นี่มันปวดเพราะอะไรไม่รู้ข้างใน
อืม
ข้างข้างซ้ายอะ เคี้ยวแบบก็คือแบบ
มีอะไรยัดป่ะ นะ อืม
เห็นไหม
อืม
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าตอนเด็กเคยไปเจอก็ไม่มีอะไรหลุด เอาไปละป้าป้าปิ๊กปิ๊กปิ๊งบิงน้องนิ่งนังโดแต่ละ แล้วรู้ไหมทำไมถึงฟันผุตั้งแต่เด็กเพราะว่า แอบกิน แอบพ่อกับแม่ไปซื้อลูกอมที่มันเป็นแบบ เป็นแท่งแล้วก็จะเป็นวงกลมประมาณนั้นเนาะ ก็มีครั้งหนึ่งที่ พ่อกิน เออ จะไม่พูดดีกว่า กินไอ้นั่นกับเพื่อน เรียกว่าอะไรนะแต่จะไม่พูด แอลกอฮอล์
อืม
ประมาณนั้น
เราจะไม่พูด
เพราะว่ามันจะแบบ อืมอืมอันนี้ก็ไม่พูด มันจะเป็นนะอ้าว มันตกปะเนี่ย
ยัง
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ มันทวนป่ะ
มันตกปะวะ พ่อ ฝนตกเหรอ อืมอืมว่าแล้วอืม อืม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  เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฝนตกนิดเดียวเองก็แค่
ใช่เพราะว่าวันนี้ฝนตกเฉยเลย เนาะ
อืมยังไม่เลย
ไม่เอานะ
แต่งอ่ะ
ไม่เอาแล้วแล้ว โอ้จองตีปิกปิกปิงวันนี้ไม่ค่อยหิวก็เลยกินน้อยอ่ะแม่
อืม
ให้พ่อกินได้ไหมอ่ะมาม่า
เพราะว่าหนูอ่ะ กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
ก็เลยแล้วถ่ายคลิปก็กินแค่นิดเดียวเอง วันนี้วันอะไรวันวันพุธปะ
อืม
วันพุธอีกประมาณสองวันก็ หยุดแล้วอีกสองวันก็หยุดแล้ว เหมือนโรงเรียนมันอยู่โรงเรียนเลยโอ้ อืม อืม แป๊บนึงนะกลับมา ปิกปิกปิกกันดู เอาเด็กๆอืม
พอยัง พอยัง
อืมพอขึ้นก็ได้ งั้นเราก็ขอ พอกันแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สุดท้ายคลิปนี้ แม่ก็ขออวยพรให้คนที่เข้ามาดูเฮาสองคน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเฮงๆตลอดปีหกสี่เลยเด้อสาธุสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย